ลงทุ่งนายามเย็น ยามใส่ปลาอีกก่อนครับ โอ้ มองเห็นแล้ว เห็นเป็นตัวใหญ่กว่าเดิมอีก โอ้โห เห็นกบตัวหนึ่ง แล้วอะไรวะน่ะ งูอีกแล้ว ตายแล้ว มันแผ่แม่เบี้ยด้วยบาดนี้ ตายแล้ว งูเห่านี่ ไปออกไปที่อื่น มากินอะไรปลาเรานี่ ออกได้หรือยัง ไหน ทางนี้ทางออกนะ ขยับไปอีก เออ เอา ใกล้ละ ใกล้ละ ลงต่ำๆ ไป เออ นั่นแหละ ไป โอ้ งูเห่าด้วย มากินปลาเราไป ไปหากินหนูกินนู่น